ขี้ในน้ำเฉย ดูขี้ออกมาจากตูดเลย นาย นายมาเล่นน้ำเราแล้วนายมาขี้ใส่น้ำเราทำไมวะเนี่ย ฮะ มาเล่นน้ำ เงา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  หรือว่าหล่นลงไปหรือไง ให้ช่วยเปล่า เออ ยังอยู่อีกเหรอ เข้าใจว่าไปซะแล้ว ขนเปียกบินไม่ได้ใช่ไหม หรือยังไง โอ้ย เหนื่อยนะเนี่ย ขึ้นมา นกอะไรก็ไม่รู้ครับ ตัวประมาณไก่ ใหญ่กว่าไก่นิดหน่อย เหลืองเหลือง เอ้า ขนเปียก ขึ้นไปเร็ว ขึ้นไป ว่ายน้ำเป็นนี่หว่า ระดับน้ำสูงที่สุดเท่าที่สูบได้นะครับ อีกนิดนึงจะล้นท่อแล้ว สรุปคือขึ้นไม่ได้อีก <laughs> ต้องช่วยอีกเหรอ คือสระแห่งความตายเลยใช่ไหม เออ ทั้งหมาทั้งนกทั้งอะไร แล้วจะไปทางนั้นทำไม ก็มาทางนี้ดิ ขึ้นไม่ได้อีก เออไป ไปทางนู้นเลย ไปขึ้นท่อไป เหมือนเดิม ไปเลย ไม่มีหงให้เลี้ยง เอานกนี้ก่อนแล้วกัน นกอะไรก็ไม่รู้ครับ คล้ายๆนกกระเรียน นกอะไรหาปลานกอะไรไม่รู้ แต่ดูเหมือนมันจะไม่ใช่นกน้ำนะครับ โดนน้ำแล้วขึ้นเองไม่ได้ เฮ้ย ไปขึ้นท่อดิ จะไปตรงนั้นทำไมวะ ดูจะช่วยได้ไหม เราอาจจะต้องรุนแรงกับนายหน่อย ไม่นั้นนายขึ้นไม่ได้ อย่า อย่าไป อย่าไป นี้เอาตาข่ายไปพันท่อไว้ให้มันเกาะขึ้นง่ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไม้เขี่ยมันให้มันขึ้น ตอนแรกพยายามจะเอื้อมลงไปจับแล้วแต่ว่าไม่ถึงนะครับ จับยาก เขี่ยไป เขี่ยไปให้ขึ้นไปตรงนู้น ไปเลย คือขนเขาเปียกเขาเลยบินไม่ได้นะครับ แล้วก็เขาไม่ใช่นกน้ำด้วย อืม ลองดูได้ไหม ขึ้นได้ปะ เออ เหยียบได้แล้วเว้ย ไป ขึ้นไป ไปเลย ขึ้นไปเลย เปียกนะ คือต้องทำยังไงก็ได้ให้อยู่พ้นขอบสระ ไม่นั้นเดี๋ยวหล่นลงไปอีกนะครับ ไป เออ เออ นั่นแหละ ไป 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 นายเป็นอิสระแล้วเพื่อน เออ มันเจ็บปีกหรือเปล่าวะ หรือว่ามันอะไรไม่รู้นะครับ เออ ก็เป็นอิสระแล้ว โชคดีเขาคงจะเหนื่อยนะครับ เพราะว่าแช่น้ำอยู่เป็นชั่วโมงเลยนะ เปียกนะครับ เออ ก็คงจะผึ่งขนให้แห้งแป๊บนึงนะเดี๋ยวคงบิน แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเจ็บปีกหรือว่าอะไรหรือเปล่านะ ไม่น่าจะตกลงไปในสระเองนะครับ ไปกินน้ำไปอะไรหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่าสระมันลื่นขึ้นไม่ได้นะ